สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปความรักนะคะ ให้กับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคนที่มีสถานะ มีคู่นะคะ แต่งงานแล้วหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงแรกจะเป็นสถานะของมีคู่แต่งงานแล้วก่อนนะคะ แล้วก็จะทำคลิปแยกให้นะคะกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกหนึ่งสถานะเลยนะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้ชาวราศีกุมนะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ใครที่มีลัคนาสถิตในราศีกุมก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้เอ่ออาจารย์ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ การดูดวงตรงนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ เพราะนั้นไม่สามารถตอบคำถามอะไรฟันธงได้อย่าถามเข้ามานะคะว่าเอ่อราศีของหนูจะไปมีคู่กับราศีนั้นได้ไหมใช่คู่กันไหมนะคะ อันนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจารย์ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ เพราะนั้นอาจารย์จะไม่ตอบนะตรงนี้นะคะ เขาต้องเข้าใจกฎกติกามารยาทด้วยนะคะ แล้วก็ดูอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะคะอ่ะมาลุ้นกันนะคะว่าในช่วงเดือนมกราคม ชาวราศีกุมที่มีคู่นะคะ มีคู่ก่อนจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้าง สองถ้วย ทำไมเปิดตัวดีอย่างนี้นะคะ Justice ค่ะ หนึ่งดาบค่ะ มีเด็กถือเหรียญนะคะ สี่ถ้วย สองดาบ เจ็ดเหรียญ ราชาไม้เท้านะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย มีห้าไม้เท้านะคะ มีสามเหรียญค่ะ แปดดาบนะคะ หกถ้วยค่ะ <laughs> โอเคเลย สำหรับตรงนี้นะคะ เปิดตัวมาเป็นสองถ้วยนะคะ ชาวราศีกุมนะ คนที่มีคู่นะคะ เป็นช่วงที่ความรักยังดียังจับมือกันเหนียวแน่นอยู่นะคะ หรือว่า มีความรักมีความเข้าใจต่อกันนะ อยากที่จะแต่งงานหรือว่ามั่นหมายอะไรกันที่เป็นการแบบทำในแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หรือคนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ความรักเป็นไปอย่างเข้าอกเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ มีการให้กำลังใจกันหรือว่าอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆร่วมกันนะ เป็นกิจการของครอบครัวหรืออะไรตรงนี้ก็ได้ที่มันจะเป็นอาชีพเสริมเข้ามานะคะ อืม หรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของต้องออกจากงานประจำหรือเปล่านะคะ หรือบางคนทำเสริมบางคนออกจากงานประจำแล้วมาทำนะ เป็นธุรกิจตัวใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่คุณคิดว่ามันน่าจะสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้และมีความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ตรงนี้มันก็มีลักษณะของ ความพ่อแง่แม่งอนนะ มีบางคนอาจจะดื้อ บางคนอาจจะแบบเหมือนเขาเอาใจแล้วก็ยัง <laughs> ยังไม่พอใจอะนะคะ ยังแบบเหมือน ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ ตรงนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นตรงนั้นนะคะ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง หรือว่ามันมีความไม่เข้าใจอะไรกันใน ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ หรือว่าบางคนจะเอาต้องการอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะทำตามความฝัน อยากจะเอาอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าไม่พอใจถ้าแบบมันจะต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ มันตกลงกันไม่ได้นะ มันจะต้องเลือกเกี่ยวกับสถานการณ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เราก็แบบ <laughs> พอเห็นต่างนะ พอมันขัดแย้งอะนะคะ มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น มันก็เลยแบบเหมือนตัดสินใจไม่ได้ แล้วก็ทำให้โปรเจกต์หรืองานอะไร หรือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจร่วมกันเนี่ย มันชะงักงันอยู่ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับว่ามีคนหนึ่งที่เขาก็พยายามที่จะใช้เหตุผลนะ แต่อีกคนหนึ่งก็เหมือนกับ <laughs> กับยังไม่ฟังกันเท่าไหร่อะนะคะ อืม หรือว่าตรงนี้เป็นการตัดสินใจอะไรที่มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ หรือการลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการพยายามหาเงินเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ อืม เหมือนกับว่าถ้าเงินไม่พอเนี่ยมันยังมืดแปดด้านอยู่นะคะ ตรงนี้ บางคนอาจจะ ฝันหรือหวังอะไรที่มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ มันอาจจะลำบากกับตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม หรือว่า ลองแบบลักษณะว่าลดความคาดหวัง นะ ไม่จำเป็นต้องทำใหญ่มากก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะทำให้ปัญหาตรงนี้มันตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีปัญหาที่คุณสองคนมี มันก็เหมือนจะกลับมาปรับ ความเข้าใจกันได้นะ มันจบด้วยหกถ้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมารู้สึกเหมือนแบบ ยังมีความรักความผูกพันนะ อาจจะเป็นคู่ที่รักกันมายาวนานแล้วก็ได้นะคะ รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ได้นะ เราก็ยังสร้างความเข้าใจนะคะ เพราะว่าความรักที่มีต่อกันเนี่ย มันเป็นความผูกพันที่มั่นคงยาวนานกันมานะคะ นั้นมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นงอนกันไปงอนมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาพูดคุยแล้วก็กลับมาตกลงกันได้นะคะ หรือลักษณะคนนึงเนี่ยทำตัวเป็นเด็กแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยเป็นเกิดปัญหาลักษณะเนี้ยอยู่เป็นประจำอยู่เรื่อยไปนะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยอะไรแบบนี้ลงนะ แล้วจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันไม่ไม่เจอปัญหาแบบนี้อีกนะคะ อืม แต่อย่างไรก็ตามนะ อาจารย์มองว่า ปัญหาทุกอย่างนะ ถ้าคุณหันหน้าเข้ามาคุยกันเนี่ย มันจะแก้ได้ดี แก้ได้ง่ายกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งรีบงอนกัน อย่าเพิ่งรีบเอาแต่ใจนะคะ ลองพิจารณาถึงความเป็นจริง แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่เราสามารถทำได้ภายใต้เงินทุนที่เรามีอยู่ หรือศักยภาพที่เรามีอยู่นะคะ อืม จะได้ไม่กดดัน <laughs> ไม่กดดันอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนะคะ อืม <laughs> เนาะ อ่ะ เป็นคู่ที่รักกันมากนะ แต่ว่าก็ <laughs> เหมือนมีปัญหาที่แบบมันต้องปรับจูนอะไรในเรื่องของลักษณะนิสัยบุคลิกภาพให้เข้ากันตรงนี้นะคะ แล้วมันถึงจะไปกันต่อได้ดีนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวราศีกุมมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ อืม เป็น The Tri นะคะ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องหรืออะไรบางอย่างนะคะ คุณไม่สามารถที่จะเอาค่านิยมของครอบครัวคุณเนี่ยมาตัดสินนะคะ กับค่านิยมของครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเรียนรู้มาต่างกันนะคะ เพราะนั้นเราต้องปรับตัวนะ ถ้าเราแบบเป็นแฟนกันแล้ว เราแต่งงานกันแล้วนะคะ ก็ต้อง ปรับหานะคะว่าความตรงกลางมันอยู่ตรงไหนนะคะ อะไรที่เราควรที่จะรับฟังให้เกียรติกันนะคะ อะไรที่ เอ่อ มันเป็นความเคยชินของเรามาตรฐานของครอบครัวเราตรงนี้นะคะ อาจจะต้องลดลงมานิดนึง เพราะว่าอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีลักษณะอย่างเรานะคะ มันไม่งั้นมันจะทำให้เป็นปัญหาในชีวิตคู่ของคุณน่ะนะคะ อืม อเล็กอัพ โห <laughs> เอ็นดูชาวราศีกุมนะคะ จริงๆปัญหาเนี่ย มันก็เหลืออีกนิดเดียวนั่นแหละนะ เหลือแค่ขาอีกข้างหนึ่งมันจะขึ้นไปละนะคะ แต่ว่ายังงอนกันยังแบบตั้งแง่ยังอะไรกันยังไม่เห็นด้วยยังอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยยังไม่ไปไหนมันหยุดชะงักอยู่ตรงเนี้ยนะคะ โถคนที่แบกก็เหนื่อยคนที่ปีนก็เหนื่อยนะ เหนื่อยทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ อย่ายื้อกันไว้แบบนี้เลยนะ หันหน้ามาแล้วก็แบบ <laughs> ตัดสินใจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะดีขึ้นนะ Poise นะคะ มันต้องเป็นการแบบแก้ปัญหาในมุมมองใหม่ๆ ทางออกใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆนะคะ แล้วมันจะทำให้มันประสานความต้องการของคุณทั้งสองคนให้เข้ากันมากได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะนั้นตรงนี้นะ อืม เหมือนอาจารย์อยากจะบอกนิดนึงนะคะ ว่าจริงความรักเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันต้องประสานความต้องการของเราและเขาให้เข้ากันนะคะ เหมือนอย่าง มันจะมีภาพหนึ่งอะที่อาจารย์ชอบเอาไปสอนลูกศิษย์อะนะคะ ลูกศิษย์น่าจะจำได้นะคะ ภาพลิง น้องลิงชอบกินอะไรคะ กินกล้วยอ่ะ น้องลิงชอบกินกล้วย น้องลิงเอากล้วยไปป้อนหมา น้องหมาทำหน้าเมิน เพราะอะไรคะ สิ่งที่ดีที่สุดของลิงคือกล้วย แต่กลับไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของน้องหมา เพราะน้องหมาอยากกินไก่ใช่ไหมคะ อยากกินเนื้อสัตว์นะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยบางทีสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดของคนรักของเรานะคะ มันต้องหาว่าแล้วความต้องการที่เราสองคนจะประสานตรงนี้ร่วมกันได้นะคะ เราแฮปปี้ร่วมกันเนี่ยคืออะไรนะคะ เพราะนั้นไพ่ใบนี้ Poise จะเป็นตัวบอกนะคะ คุณต้องประสานความต้องการของคุณและเขาให้เข้ากันนะ แล้วความรักของคุณหรือวิธีการแก้ปัญหาต่างต่อๆไปเนี่ย มันจะทำให้มันมีความเข้าอกเข้าใจมีความลงตัว แล้วก็เป็นความรักที่หวานชื่นต่อกันนะ ไม่ใช่แบบติดๆขัดๆ เดี๋ยวงอนกัน เดี๋ยวทะเลาะกัน เดี๋ยวขัดแย้งกันอะไรแบบนี้นะคะ อืม <laughs> ชาวราศีกุม <laughs> อ่ะ ขออีกชุดหนึ่งสิ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวราศีกุมบ้างคะ ชาวราศีกุมเป็นเด็กดื้อนะ หรือคนรักของคุณเป็นเด็กดื้อก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เด็กดื้อต้องโดนดุกันนิดนึงนะ <laughs> เฟลลู โอ้ อย่าดื้อใส่กันเลยเห็นไหม ถ้าเกิดมันตัดสินใจไปไม่ได้ มันอาจจะมีผลเสียทำให้มันล้มเหลว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้ หรือเริ่มทำไปแล้วตั้งเยอะกลับมาล้มเหลวนะคะ นะ อันตรายนะ หันหน้ามาพูดคุยมาตกลงกันใหม่นะคะ Discipline น่ะ โอ้ อย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันน่ะ กฎเกณฑ์ค่านิยมอะไรต่างๆนะ บางทีมันต้องมาประสานมาปรับจูนกัน มันจะเอามาใช้กับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่ยุติธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณต่อไปอ่ะ judgment เนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ นะ ทางออกที่ดีร่วมกันนะคะ เพราะนั้นต้องลดนะ ลดกฎเกณฑ์กฎระเบียบ ฉันจะเอาอย่างนู้น ฉันจะเอาอย่างนี้นะคะ แล้วประสานความต้องการของคุณให้เข้ากันให้ได้นะคะ Poise ตัวนี้ แล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีนะ เราก็จะแก้ปัญหากับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ รวมทั้งความสัมพันธ์ของคุณสองคนให้กลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมด้วยนะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชาวราศีธนู เออ ชาวราศีกุมที่มีคู่ อาจารย์เริ่มไปแล้วนะคะ พูดราศีผิดๆถูกๆนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็มาลุ้นนะคะ สำหรับ สำหรับชาวราศีกุมที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อาจารย์จะใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการสับนะคะอ่ะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าคู่ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การดูดวงตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่สามารถฟันธงอะไรได้นะคะ อย่าถามมานะ หนูกับเขาคู่กันหรือเปล่านะคะ อาจารย์ไม่ได้ <laughs> เอ่อ ตรงนี้อาจารย์ดูโดยรวมนะคะ ไม่ได้ดูส่วนตัวนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจกฎกติกากติกามารยาทด้วยนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร สิบถ้วย โอ้โห เปิดมาเป็นสิบถ้วยเลยนะคะ เห็นชัดกันไหม สามถ้วย อืม สามเหรียญค่ะ สี่ดาบ แปดเหรียญนะคะ เมจิกเชียนค่ะ แฮงแมน ต้องห้อยหัวอย่างนี้ <laughs> The World ค่ะ ไพ่ใบใหญ่ออกเยอะเลยนะเนี่ย หนึ่งถ้วย โอ้ย ความรัก ความรักมาแล้ว Wheel of Fortune ค่ะ พลังของการเปลี่ยนแปลงนะคะ Devil อ้าว <laughs> Devil มาด้วยนะคะ ราชาถ้วย อืม ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนนะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตรงนี้มันขึ้นมาเป็นสิบถ้วยอะนะคะ เหมือนกับว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ว่าคุณไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่านะคะ อาจจะไม่ได้เปิดเผยเป็นแฟนกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วแต่ไม่เปิดเผยกับใครนะคะ นอกจากว่าคนที่ใกล้ชิด คนที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณนะคะ ที่จะรู้ว่าคุณเนี่ย เอ่อ อยู่ด้วยกัน คบกันอยู่นะคะ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันทำให้ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ตรงนี้หรือว่าครอบครัวของคุณสองคนเนี่ยไม่ยอมรับก็ได้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองครอบครัวไม่ยอมรับนะคะ ตรงนี้ อืม หรือว่าความแตกต่างในเรื่องของฐานะการเงินนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบฐานะแตกต่างกันมากนะคะ ก็เลยถูกกีดกันในเรื่องของความรักนะคะ คุณสองคนก็พยายามที่จะรอนะ take time รอเวลามานานมากๆนะคะ สำหรับการแก้ปัญหาความรักในครั้งนี้นะคะ แต่ด้วยแบบเหมือนกับว่าไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะคะ ก็เลยแบบขออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอ ขอปิดขอแอบซ่อนความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้นะคะ อืม เหมือนมันยังชัดเจนไม่ได้ แต่ว่าก็ขออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะนะคะ มีพลังงานของการรอคอยขึ้นมานะคะ อืม ถามว่าตรงเนี้ยคุณอยู่แล้วคุณโอเคไหม เรื่องการเงินเรื่องอะไรเป็นแปดเหรียญนะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งเป็นแม่บ้าน อีกฝ่ายหนึ่ง เอ่อ ก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าทั้งสองฝ่ายช่วยกันทำมาหากินตรงนี้นะคะ ในเรื่องการเงินก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรนะคะ มีคนหนึ่งที่แบบเก่งมากๆเลยนะคะ หาเงินเก่งเป็นคนฉลาดรอบรู้นะคะ เป็นคนที่วางแผนทำทุกอย่างแบบไม่มีติดขัดเลยนะคะ คนนี้นะ เก่งมากๆนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาความรักตรงนี้ได้นะคะ ติดขัดในเรื่องของอาจจะเป็นเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะ เป็นพ่อแม่หรือเป็น เอ่อ ญาติผู้ใหญ่หรือใครที่ไม่เห็นด้วยตรงนี้นะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นลักษณะของคบเพศเดียวกันอยู่หรือเปล่านะคะ หรือเป็นลักษณะของหญิงชายชายหญิง แต่ว่ามีความแตกต่างในเรื่องของฐานะในเรื่องของ เอ่อ ชาติตระกูลหรือในเรื่องของอะไรบางอย่างในหลายเรื่องนะคะ ที่มันทำให้ไม่สามารถคบกันแบบเปิดเผยได้นะ พลังงานของการรอคอยรออยู่นะคะ รอแล้วรออีกนะคะ แฮงแมนตัวนี้นะคะ บางคู่อาจจะอยู่ด้วยกันมานานจนมีลูกก็ได้ว่าขึ้นมาใบแรกนี่เป็นสิบถ้วยอะนะคะ อืม บางคู่อาจจะอยู่ด้วยกันจนมีลูกมีอะไรแล้วก็ได้ แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ ต้องอยู่กันแบบลับๆนะคะ อาจจะมีคนรู้บ้างนะคะ แต่ว่าก็เหมือนเขาก็ช่วยกันปิดช่วยกันอะไรแบบนี้นะคะ อืม รออยู่ รอที่จะเป็นโลกใบเดียวกัน รอที่จะเป็น The World นะคะ รอที่จะแบบประกาศให้โลกรู้นะว่าเราเป็นคู่กันมานานแล้ว แต่ว่าคุณสองคนนะรักกันนะคะ ไม่ใช่ว่ารักกันอย่างเดียวนะ รักกันมีความสนิทเสน่หาต่อกันด้วยนะคะ มีความรักแล้วก็มีความหลงไหลในเรื่องเพศรสของกันและกันด้วยนะ เหมือนแยกจากกันไม่ได้นะคะ คุณรอปาฏิหาริย์อยู่อะนะ คนรอปาฏิหาริย์ที่จะทำให้คนสองคนได้สามารถคบกันอย่างเปิดเผย แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ อืม นะ ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือนกับรอนะคะ เหมือนรออย่างไม่มีเงื่อนไขก็ได้นะคะ คนนี้เป็นราชาถ้วย คือเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างว่ามันยังเป็นไปไม่ได้นะคะ เหมือนคุณก็อยู่ในที่ของคุณน่ะนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ออกไปทำงานออกไปเฉิดฉายหรือไปเปล่งรัศมีในเรื่องความเก่งความสามารถอะไรตรงนี้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นแบบคนที่อยู่บ้านนะ เป็นแม่บ้าน เป็นพ่อบ้านหรือเป็นอะไรตรงนี้นะคะ หรือทำอะไรอยู่กับงานของตัวเองแบบเงียบๆ เป็นงานส่วนตัวก็ได้ แล้วก็อยู่บ้านนะ หรือว่าเลี้ยงลูกหรืออะไรตรงนี้ แล้วก็รอคอยนะ รอคอยวันที่จะอยู่ด้วยกันนะ อืม นะคะ อ่ะ วันนั้นตรงนี้ก็ยัง <laughs> ยังเหมือนกับต้องรอคอยอยู่ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้เพิ่มนิดนึงนะคะ ต้องรออีกนานไหม รอแค่ไหนเนี่ย มีทั้งสี่ดาบ มีทั้ง เอ่อ แฮงแมนตรงนี้เข้ามา <laughs> นะคะ รอแบบรอกัน หรือบางคนรอจะลูกโตหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ ยังไง อ่ะ รออีกนานไหม โอ้ย ห้าไม้เท้านะคะ ห้าถ้วย สองดาบ ปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามที่สี่หรืออะไรนะ คนในครอบครัวหรือว่าสังคมอะไรไม่ยอมรับนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบเหมือนตกลงกันได้นะ ถ้าเกิดจะให้แบบแต่งงานอย่างมี เอ่อ เขาเรียกว่าคนยอมรับหรืออะไรตรงเนี้ยมันยังไม่ได้นะ เป็นห้าถ้วยผิดหวังนะคะ ยังรอให้เหมือนกับคนที่มีอำนาจนะ เขาเปลี่ยนใจอะนะคะ <laughs> เหมือนนะตรงนี้นี่คือแบบเหมือนค่อนข้างยากเลยอะนะคะ อืม หรือยังหาคนช่วยไม่ได้นะคะ อืม มันยังเป็นปัญหาที่แบบยังหาทางออกไม่ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณต้องรอต่อไปนะนะคะ อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรอมานานขนาดนี้นะคะ ปัญหามันหนัก ปัญหามันค่อนข้างเยอะนะคะ อุปสรรคมันเยอะนะคะ คนที่ไม่เห็นด้วยก็น่าจะเป็นคนที่มี power นะ ในครอบครัวในอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยคุณก็ได้อยู่ด้วยกัน <laughs> นะ อ่ะ โอเค มีความรักต่อกันนะคะ อย่างน้อยเราสองคนเข้าใจกันนะคะ ก็ยังจับมือกันไปต่อได้นะคะ อืม ก็รอเวลานะ อาจจะมีเรื่องของปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะแบบเหมือนแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ Here now นะ ต้องอยู่กับปัจจุบันน่ะนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย อืม อนาคตมันก็ยังมองไม่เห็นทางแก้ปัญหานะ แต่ก็ขอให้มีความหวังไว้บ้างนะ แต่ทำปัจจุบันนี้ให้มีความสุขนะ สำหรับคู่ของคุณสองคนตรงนี้นะคะ หยิน คุณมีความอ่อนโยน มีความเข้าใจใส่ใจซึ่งกันและกันนะ เป็นความรักที่แบบมีความลึกซึ้งต่อกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้สึกว่ามันไม่มีใครที่ทำให้คุณแยกจากกันได้หรอกนะคะ ยังไงใจคุณก็ยังอยู่ด้วยกันน่ะ happy happy นะ รอจนกว่านะคะ จะถึงวันที่คุณสองคนมีความสุขนะคะ นะ อาจารย์ก็ขอให้ถึงวันนั้นเร็วๆนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ